สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ วันนี้นะคะลีก็มาอยู่ที่งาน psi So Easy นะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนใหม่ๆบ้างเห็นบอกมีไมโครอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ล่าสุด เก้าร้อย วัตต์ด้วยทุกคน วันนี้ลี่อยู่กับน้องมืด จะให้น้องมืดเป็นคน
สวัสดีครับ
อ่า present สินค้าวันนี้นะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องมืดแนะนำตัวนิดนึง
อ่าผมชื่อมืดนะครับเป็นเจ้าที่ขายสำนักงานใหญ่สาขารามคำแหงครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เรามีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อ่าแผงจะห้าร้อยแปดสิบวัตต์ ได้เบอร์ห้ามาจากกฟผครับผม
โอ้โห ประหยัดไฟด้วยเหรอ
ใช่มีประหยัดไฟเบอร์ห้าครับ
เอ๊ะตอนนี้มันเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะ มันมีข้อดียังไงคะ
ก็ตัวนี้มันผลิตไฟได้เต็มที่กว่าครับผม เพราะว่าแผงมันห้าร้อยแปดสิบครับ
ห้าร้อยแปดสิบ
ใช่ครับ เพราะมันมีสองหน้าการทำงานจะดีกว่าขนาดจะเยอะหน่อยนะครับ
นะ ถ้าด้านหลังด้านหลังนี่ถ้าแบบผู้ว่าอันนี้รับรับรับแสงแดดแล้วข้างหลัง
ต้องยกให้ให้สูงหน่อย
อ๋อก็คือแบบผู้ใช้แสงสะท้อน
อ่าถ้าทำเป็น ใช่แต่ต้องดูว่าการติดตั้งเราระยะห่างแค่ไหน ถ้าเตี้ยเกินมันก็ทำงานไม่เต็มที่
ก็ไม่ได้
ปกติ
ข้างล่างข้างล่างคูณเข้าไปอีก
แผงแผงแผงห้าแปดศูนย์ทั่วไปนะครับมันมีหน้าเดียวมันจะอยู่ประมาณห้าร้อย
ครับ ครับ ครับ
หรือห้าร้อยสามสิบ
ครับ
แต่รุ่นเนี้ยมันเกือบห้าร้อยแปดสิบครับ
คูณกันไปอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เพราะว่าแสงมันจะรับรับดีกว่าด้วยสะท้อนกันด้วย
ครับ นี่แหละก็คือแบบผมก็ยังคงก็ใส่ว่าโอเคว่าคือมีสองหน้าเพื่ออะไร
อ๋อ
ก็คือแบบ คือเข้าใจน้อยอะนะพูดง่ายๆ
ครับครับครับ
เพื่อด้านหลังด้านหลังก็ไม่ถูกแดดอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไหมแต่
ตัวตัวใช้แค่สะท้อนอย่างเดียว
อ่า โอเคพอเข้าใจครับ
ครับผม
แต่ว่าก็เอาจริงอะเพราะว่าหนึ่งตำรวจเนี่ยถามว่า ช่างติดตั้งเนี่ยถามว่าสองหน้าแต่บางทีไปติดตั้งแค่ลักษณะรัศมีไม่เกินยี่สิบเซนเนี้ย
แอลฟีดมันเตี้ย
ถามว่า มันไม่ได้มันไม่ได้การการสะท้อน
อย่างน้อยๆมันก็สิบสองถึงสิบแปด
การสะท้อน และอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวนี้ ถามว่ามันเยอะให้ไปหมดเลยแผงเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นห้าร้อยนะครับปีห้าร้อยก็คือ
เยอะหมด
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ห้าสิบเค แล้วมันจะมี
ห้าสิบ เค นะคะ
ใช่ครับ ก็มันจะมีตู้พวกอุปกรณ์ก็เป็นตู้ เอ ซี ให้ด้วย อ่าตัวนี้
ก็คือ psi ต่อประกอบให้เสร็จเลย
ใช่ครับผมเราเราไม่ต้องทำอะไรเลย เราอาศัยแค่ไปติดตั้งอย่างเดียว
โอ้โห so easy มากๆสำหรับช่าง
สมกับงานชื่อที่ว่า So Easy ครับ
อ่า
อันนี้จะเป็นตู้พวกอ่า ดี ซี ตู้ ดี ซี พวกนี้ เป็นตู้ใหญ่ ตัวนี้เราก็ ประกอบให้เหมือนกัน ไอ้ตัวนี้มันจะลดค่าไฟอยู่ประมาณเดือนสามหมื่นบาทนะครับ
อ๋อก็ต้องเหมาะกับคนที่ค่าไฟประมาณสักหกหมื่นขึ้น
ใช่ อ่าเป็นพวกงานโรงงานหรือว่าค่าไฟพวกหลักเกือบเกือบแสนก็ได้
อ่าฮะ
ช่วงกลางวัน
มา ต่อมา เครื่องนี้
ต่อมาจะเป็นตัวนี้ ยี่สิบห้า เค ครับเล็กลงมาหน่อย ตัวนี้ค่าไฟอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อเดือน ก็จะเป็นตัว พีร้อย สามเฟส ชุดอุปกรณ์ ค่าไฟอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถ้าพีคสุดนะครับ ต่อกับบ้านที่ค่าไฟ หนึ่งหมื่น บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช้กลางวันล้วนๆเพราะว่าเป็น on grid ห้า เค ครับสามเฟส ชุดอุปกรณ์ อันนี้ค่าไฟอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ต่อเดือนลดค่าไฟ เหมาะกับ หนึ่งหมื่น หรือว่า เจ็ดพัน ค่าไฟต่อเดือนช่วยได้เลยครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ของเรานะครับเป็นตัว สิบ เค Single Phase เพราะปกติเราใช้ สิบ เค สามเฟส เพราะหลักๆอ่าเราเราใช้เป็นตัวเดียวเลย พวกอุปกรณ์ก็มีเหมือนกันครับผม ช่วยลดค่าไฟอยู่ประมาณก็ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน ได้ตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวใหม่ เบอร์ห้าด้วยนะครับ
อ่าตัวต่อมาค่ะ
อ่าตัวนี้จะเป็น ห้า เค ครับหนึ่งเฟส ก็ค่าไฟอยู่ประมาณหลักหมื่นหรือ เจ็ดพัน จะช่วยลดอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ได้ ตัว พี สองสาม นะครับแต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ ไอ วี หนึ่ง อันนี้แบบผลิตไฟใช้เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ครับเหมาะกับบ้านที่ใช้ค่าไฟอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ถึง เจ็ดห้าพัน ช่วยได้
สำหรับค่าไฟที่แนะนำไปนะคะทุกคนก็คือว่าครั้งนี้นะคะคือเราต้องดูพฤติกรรมการใช้ไฟของลูกค้าก่อนเนาะว่ากลางวันใช้เท่าไหร่กลางคืนใช้เท่าไหร่นะคะแล้วเราจะแนะนำได้ว่าเหมาะสมกับรุ่นไหนค่ะไม่ได้ถ่ายกับพี่เดียวเลยนี่โอ้โหวันนี้เด่นสุด
ตัวรุ่นหนึ่งเจ็ดหกนะครับรุ่นใหม่ อ่า แล้วทีเนี้ยตัวนี้มันจะจ่าย จ่ายไฟอยู่เต็มที่ก็ประมาณ สองพัน วัตต์ แต่ค่าไฟอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ต่อเดือนเหมาะกับบ้านที่ใช้ค่าไฟอยู่ สามพัน อ่ะเราคร่าวๆ
มาตัวต่อมาก็จะเป็น
เป็นตัวเล็กครับผม Easy Plug อ่า
Easy Plug
สี่ร้อย วัตต์ เหมาะกับใช้แผงถึง ห้าร้อย วัตต์นะครับ แต่ค่าไฟก็อยู่ที่การใช้งาน หลักๆจะอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนครับ ค่าไฟที่บ้านที่ใช้ประมาณหลักพันลงมาก็ช่วยได้ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวอุปกรณ์นะครับทางที่บริษัทพิไอได้ผลิตขึ้นมาของอาจารย์สมพร มีทุกรุ่นเลยครับผม
ตัว พี วี Clamp ครับ ใช้ยึดกับกระเบื้องรอนคู่ที่ว่าเป็นหลังคาทั่วไป แล้วก็ใช้กับ metal sheet ได้เหมือนกัน metal sheet ก็คือจะยึดรูนี้ครับ รูใด และอันนี้ก็จะเป็นตัว พี วี Clamp อี ที Clamp ครับ ใช้กับหลังคาซีแพคกับแผ่นเรียบ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์จะซ้อนตรงนี้ได้เลย คือรางจะไม่ได้ใช้แล้ว นะครับ ครับ อันนี้จะเป็นแบบซารีนะครับ คือใช้เคลื่อนย้ายแผงโซลาร์เซลล์ คือจะพับเก็บได้ครับ นี่ครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายได้เลย อันนี้จะใช้กับปั๊มน้ำ หอยโข่งครับ ที่ว่าจะใช้ในสวน เหมาะสำหรับที่ว่าที่ว่าไม่มีไฟฟ้าครับ ครับนี่ตัวทดลองครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น ไออินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำ submerse รุ่นเก่า จะใช้ได้แค่พันห้าร้อยวัตต์ แต่ตัวนี้จะเป็นตัว high volt ใช้ปั๊มน้ำ submerse พันห้าร้อยวัตต์ แต่ว่าตัวนี้จะเพิ่มแผงได้ สมมุติว่าจากพันห้าเป็นสองพันห้า หรือสองพันได้ครับปั๊มน้ำจะแรงขึ้น
ทุกคนค่ะแล้วตัวนี้นะคะ
อ๋อใช่มาแล้วพี่
Easy Truck ตัวเดิมนะคะ
เที่ยวฟิตแล้วตัดได้เลย
ที่ลี่เคยติดนะคะ ก็รุ่น สี่ร้อย วัตต์นะคะทุกคน สองตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะรองรับแอร์นะคะ ประมาณ หมื่นสองพัน บี ที ยู ได้ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงไฮไลท์ของงานแล้วนะคะทุกคน ตัวใหม่ล่าสุดของ พี เอส ไอ ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เดี่ยวแนะนำนะคะ
ครับ สวัสดีครับ นี่เลยครับนี่ไมโครอินเวอร์เตอร์ เก้าร้อย วัตต์นะครับ ใช้แอร์นะครับ เก้าพัน บี ที ยู สบายสบายสบายนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นี่ครับ โดนน้ำไม่เป็นไรนะครับนี่คือไฮไลท์ของงานวันนี้นะครับเนี่ยและกันน้ำได้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับไร้กังวลนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ มีทดลองด้วย ฉีดน้ำเลยนี่เอาน้ำราดเลยนะครับนะรับรองไฟไม่ช็อตนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ แบรนด์ใหม่ของ พี เอส ไอ นะครับ อะไรๆก็ต้อง พี เอส ไอ แพงก็ พี เอส ไอ มีประกันด้วย และมีสำคัญนะครับ มีกันย้อนด้วย ไม่ต้องกลัวนะครับกับการไฟฟ้าไม่ต้องไฟย้อนไปย้อนมาแล้วก็เสียเพิ่มครับอันนี้แน่นอนนะครับนะไมโครอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่นะครับ ผลิตไปได้เต็มๆนะครับนะอย่าลืมนะครับ พี เอส ไอ แน่นอน
ทุกคนเดี๋ยวลี่เจอน้องโบพอดีเลย เดี๋ยวให้น้องโบอธิบายเกี่ยวกับแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ นี่ใช้ไฟกลางคืนได้นะคะ เพราะมีแบตเตอรี่ค่ะอ่ะน้องโบช่วยอธิบายเกี่ยวกับแบตเตอรี่ตัวนี้ให้หน่อยค่ะ
อ่าครับผมครับอ่ามาดูสินค้าตัวใหม่กัน ตัวนี้ชื่อว่า เอช ห้าสิบ เป็นอินเวอร์เตอร์ on grid ที่สามารถใส่แบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่แบตเนี่ยก็เป็น on grid ธรรมดา ห้า กิโลวัตต์นะครับอ่า ซึ่งแบตเตอรี่ที่สามารถเอาไปใส่คู่เนี่ยเป็นเป็นแบบลิเธียมไอออนนะ หนึ่ง stack เนี่ยครับ มีความจุที่ ห้า กิโลวัตต์อ่างงไหมห้ากิโลวัตต์เป็นยังไง แอร์บ้านเราอย่างเงี้ยนะครับ ก็กินไฟที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน วัตต์หรือ หนึ่ง กิโลวัตต์นั่นคือ หนึ่ง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ย แบตเตอรี่ลูกนี้หนึ่งลูกเนี่ยสามารถใช้แอร์ที่บ้านห้องนอนของเราเนี่ยได้ถึง ห้า ชั่วโมงเลย ในเวลากลางคืนนะครับ เพราะตอนเช้าเนี่ย เอช ห้าสิบ ก็จะผลิตไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จ่ายเข้าไปในบ้านอ่าช่วยให้ประหยัดแอร์อยู่แล้วฟรีไปเลย พอช่วงเย็นๆสักห้าโมงหกโมงแดดเริ่มหมดครับ เราใช้แบตเตอรี่นั้นช่วยจ่ายไฟให้ มีหนึ่งลูกได้ห้าชั่วโมงสองลูกสิบชั่วโมงนะครับยันเช้ากันไปเลย เพราะฉะนั้นตอนเช้าก็ได้แผงช่วยประหยัด ตอนกลางคืนก็ได้แบตช่วยประหยัดแค่จะต้องจ่ายตังค์เลยนะครับผมอ่านี่ก็คือนวัตกรรมใหม่นะของ พี เอส ไอ ตัว เอช ห้าสิบ Hybrid Inverter ครับผม
เชิญนั่งตามหมายเลขเลยครับผม เราอยู่กันเช้าถึงเที่ยงเท่านั้นพี่กุ้ง ถึงเที่ยงค่ะ สองช่วงสองช็อตจบเลย
ศูนย์การเรียนรู้และสนามสอบช่างโซลาร์เซลล์มาตรฐานที่ผ่านการรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อผลิตทีมช่างคุณภาพออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง พี เอส ไอ ไม่หยุดฝัน ไม่หยุดพัฒนา และพร้อมเป็นแรงผลักดันสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคตที่ดีกว่า ตามวิสัยทัศน์ที่เราศรัทธาคือ จะมุ่งมั่นพัฒนาในทุกด้าน จะสืบสานปณิธานไปทุกที่ จะยืนหยัดปรัชญาทุกนาที ทุกครัวเรือนจะต้องมี พี เอส ไอ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์สมพรศิลโลกครับผมและพี่เล็กพรชัยครับผม
ดีครับ
ครับ
วันนี
ผมมาให้หวยครับ เอางวดนี้ก็เบอร์นี้เลยครับแทนได้เลยครับ
อ๋อนี่หวยเหรออาจารย์
เปิดด้วยสามเจ็ดก่อนเลยฮะ
ที่สามเจ็ด
สามเจ็ด
ครับผม
สามเจ็ดก็คือสามก็คือสามง่ายนะครับเนาะแล้วก็เจ็ดก็คือเจ็ดพัฒนา
ครับ พัฒนา
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือมีสองตัวเลขด้วยกันนะครับ สามง่ายคืออะไรครับสามง่ายก็คือเรื่องของตัวติดตั้งง่าย
ครับ
อันที่สองก็คือ
เสนองานง่าย
และสุดท้ายอันที่สามก็คือ
มันจะขายง่ายฮะ
ขายง่ายครับ
ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยเราใช้แบตจนหมดแล้วนะครับ มันก็ในช่วงคืนไม่มีแดดใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะดึงจากการไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเข้าที่โหลดครับผม ก็ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ง่ายๆคือเป็น on grid ครับที่มีแบตเตอรี่ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยติดแค่ชุดนี้เข้าไปนะครับ เรายังไม่ใส่แบตเตอรี่ มันก็จะรอเพื่อจะเสียบแบตเตอรี่ทีหลังได้ครับผม
ครับโอเคนะคือหมายถึงว่าเราไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เลยเสียบเหมือน
ครับ
on grid ทุกอย่างแบตเตอรี่มีสองเส้นเท่านั้นเองนะครับไปถึงก็ปลั๊กเข้าไปได้เลยครับเนาะโอเคครับ
ใช่ ครับผม ใช่
ทีนี้ก็เป็นโหมดของตัว
Power stable
อ่าอันนี้สำคัญนะครับผมว่าบ้านที่คนรวยๆเนี่ยตรงนี้สำคัญมากเลยเนาะยกตัวอย่างเช่นไวน์ขวดละเท่าไหร่แสนหนึ่ง
ครับผม
เป็นแสนนะ
สองแสน
แพงมากอืม
วายอ่ะ ครับผม
ถ้าเกิดว่าไวน์เสียไปขวดเดียวนี่ก็เท่ากับเครื่องวิ่งเครื่องหนึ่งแล้ว
เออ ใช่
นะครับบางทีปลาคาร์ฟเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟฟ้าดับไม่ได้นะครับหรือบางทีผู้ป่วย
ครับผม ผู้ป่วย
นะครับหรือบางครั้งเนี่ยนะครับในกรณีที่มีปั๊มน้ำ
อืม
นะครับเราเวลาไฟฟ้าดับเนี่ยเราอยากให้ปั๊มน้ำทำงานนะครับในบ้านเรามีไฟฟ้าใช้หุงข้าวได้อะไรได้มันจะมีโหมดหนึ่งนะครับเราเรียกว่า
ใช่ ครับผม
อี พี เอส นะครับจ่ายไฟลงมาเฉพาะโซนนี้โซนเดียวทุกโซนดับหมดเหลือโซนนี้โซนเดียว
ครับ ครับ
โซนนี้ก็คือวิธีการตั้งตรงนี้นะครับเราก็จะตั้งไปนะครับ
อืม
ให้การชาร์จไฟนะครับตรงนี้มันจะจ่ายไฟเต็มตลอดเวลาและจะใช้อยู่แค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับที่เหลืออยู่นะครับก็คือจะไม่ใช้เลยนะครับและทุกครั้งที่มันลดลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะจ่ายและก็จะกลับไปชาร์จไม่ว่าช่วงเวลานั้นจะมาจากหรือของทางตัว grid หรือจะมาจากของทางโซลาร์เซลล์
ครับ เซล
นะครับเพราะมันต้องการเก็บเรื่องพลังงานไว้สำหรับใน
สำรอง
โหมดของเอ่อเราเรียกว่า safe zone
ฉุกเฉินจริง ครับผม
นะครับ
นี่ไม่พอนะครับให้เราเพิ่มตัวนี้เข้าไปซึ่งการเพิ่มง่ายมากครับตัวนี้ไม่มีสายไฟเลยนะครับเรายกวางยกวางอย่างเดียวซ้อนได้ถ้าเป็นสิบกิโลวัตต์เนี่ยจะเพิ่มได้ถึงสามสิบกิโลวัตต์นะครับของแบตเตอรี่นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะชั้นละห้ากิโลวัตต์นะครับเราก็เพิ่มเป็นหกชั้นได้เลยครับผม
ครับผม
สักครู่ครับ ให้พี่น้องประชาชนสามารถติดตั้งระบบโซล่าเพื่อใช้ไฟเพื่อของตัวเองก่อนนะครับ กฎหมายฉบับนี้คือกฎหมายเรื่องของการส่งเสริมการใช้โซล่า กฎหมายนี้ออกมา ไม่ต้องขออนุญาตที่ไหนเลย แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าหากว่าท่านมีเงื่อนไขเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย เป็นกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ละหน่วยงานที่เคยมีอยู่ห้าหน่วยงาน ประกาศให้ประชาชนรู้เลยครับ ว่าแต่ละด้านแต่ละเรื่องประชาชนต้องทำอะไรบ้าง เราอยากจะติดเราก็แค่ไปดูครับอ๋อหน่วยงานนี้เขาให้เราทำแบบนี้แบบนี้ท่านทำเลยครับติดตั้งเสร็จแจ้งให้ทราบหมด ไม่ต้องไปขอใบอนุญาตอะไรกันอีกแล้ว แล้วหน่วยงานตรงนั้นว่างเมื่อไหร่ก็มาดูเองครับ ไม่ต้องรอให้เขาว่าง คุณว่างเมื่อไหร่มาดูเองว่าที่ชาวบ้านเขาแจ้งมาว่าเขาติดเนี่ยเขาติดถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องคุณก็ให้เขาแก้ ง่ายๆแค่นี้ครับทำไมต้องไปรอเป็นปีจะติดตั้งได้ทีนึง อันนี้ ในส่วนของกระทรวงพลังงานกำลังเตรียมกฎหมายฉบับนี้ แต่กฎหมายฉบับนี้ผมได้ให้พรรคที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เนี่ยเสนอเข้าสภาไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา แต่ขณะเดียวกันในส่วนของกระทรวงพลังงานก็กำลังเร่งที่จะออกกฎหมายนี้ตามมา เพราะฉะนั้นผมมั่นใจครับว่าถ้ากฎหมายนี้เข้าสภาแล้วได้รับการพิจารณาโดยเร่งด่วนจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ต่อมาที่สมาชิกวุฒิสภาตรงนี้และท่านช่วยกันสนับสนุน อันดับแรกประชาชนจะสามารถใช้ระบบโซฟาได้อย่างง่ายและไม่ต้องไปพึ่งพาระบบหลัก
ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ หากสนใจติดตั้งโซล่าเซลล์ก็สามารถติดต่อลี่เข้ามาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ